เรื่องของน้ำดื่มเนี่ยเราควรจะดื่มน้ำให้ได้วันละแปดแก้วนะครับแก้วละสองร้อยห้าสิบซีซีก็ตกแล้ววันหนึ่งประมาณ สองพัน ซีซีหรือสองลิตร ซึ่งเรื่องนี้นะครับปรากฏว่าเขาก็ไปตรวจสอบที่มาที่ไปกันปรากฏว่ามันหาไม่ได้เหมือนกันนะครับว่ามันเริ่มต้นมาจากไหนใครเนาะเป็นคนที่แบบเผยแพร่หรือว่าให้แนวคิดหรือให้ข้อมูลแบบนี้กันมาเป็นคนแรกนะครับแล้วก็จากนั้นก็ส่งต่อกันมาบอกเล่าเก้าสิบกันมาเรื่อยๆนะครับกลายเป็นตัวเลขที่เรียกว่าเป็นตัวเลขมาตรฐานนะครับซึ่งเราก็ถือกันมายาวนานนะครับลองไปถามเพื่อนฝูงพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ดิเอ๊ะเราจะดื่มน้ำวันละสักเท่าไหร่ดีนะครับก็จะได้คำตอบนี้แหละครับก็คือวันละแปดแก้วหรือคำนวณออกมาเป็นปริมาตรนะครับก็จะตกประมาณ สองพัน ซีซีหรือสองลิตรนั่นเองนะครับแต่ว่านักวิทยาศาสตร์นะครับเขาก็บอกว่า งานวิจัยส่วนใหญ่แล้วนี่นะครับมีการวิจัยกันนะครับพบว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเราไม่ได้ดื่มน้ำกันถึงสองลิตร มีน้อยคนจริงๆนะครับที่จะดื่มน้ำถึงวันละสองลิตรนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับแล้วอาจจะมีบางท่านเนี่ยบางคนเนี่ยดื่มน้ำไปมากกว่าสองลิตรต่อวันด้วยซ้ำไป แต่ว่าผมก็เชื่อว่าท่านผู้ฟังที่รับฟังรายการนี้ได้นะครับลองทบทวนตัวเองนะครับลองนึกตั้งแต่ตอนตื่นเช้าขึ้นมานะครับแล้วก็ลองคำนวณดูนะครับว่าเราดื่มน้ำจริงๆเนี่ยวันละกี่ลิตรวิธีง่ายๆนะครับก็คือเราพกแก้วน้ำของเรานะครับซึ่งแก้วน้ำของเราเนี่ยมันจะมีความจุที่แน่นอนเลยนะครับอย่างแก้วที่ว่าเก็บความเย็นก็ได้นะครับรักษาความร้อนก็ได้นะครับแก้วพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะมีความจุอยู่ที่ประมาณน้ำดื่มหนึ่งขวดนี่แหละครับก็คือประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อยซีซีนะครับก็คือประมาณขวดน้ำดื่มที่เราไปซื้อกันตามร้านทั่วๆไปนะครับประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อยซีซีหรือ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดเจ็ด ลิตร นะครับลองเอาน้ำเนี่ยนะครับน้ำดื่มของเรานะครับใส่แก้วที่ว่าแล้วเราก็พกไปเรื่อยนะครับลองสังเกตตัวเองดูว่าวันหนึ่งเนี่ยเราดื่มน้ำเนี่ยทั้งหมดกี่แก้วแก้วใหญ่แบบนี้นะครับกี่แก้วหรือบางท่านอาจจะใช้วิธีคำนวณจากจำนวนที่เราดื่มกันนะครับอย่างเช่นตื่นเช้ามาดื่มน้ำไปสองแก้วนะครับแล้วก็กลางวันรับประทานอาหารเช้าเสร็จดื่มไปแก้วนึงนะครับกลางวันทำงานก็อาจจะจิบน้ำไปสักครึ่งแก้วนึกได้นะครับกลางวันไปทานก๋วยเตี๋ยวนะครับจากนั้นก็ดื่มน้ำไปอีกแก้วนึงนะครับกลางวันก็นึกได้ก็ดื่มน้ำไปครึ่งแก้วนะครับเย็นมาก็ดื่มน้ำไปอีกสักครึ่งแก้วแล้วก็รับประทานอาหารเย็นดื่มน้ำไปอีกแก้วนึง นับๆดูแล้วเนี่ยมันก็ตกราวๆเหมือนกันนะครับประมาณแปดแก้วเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นแปดแก้วที่แก้วนึงเนี่ยไม่ถึงสองร้อยห้าสิบซีซีเพราะว่าแก้วน้ำสมัยนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะมีความจุกันแค่ประมาณ ร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เท่านั้นเองนะครับท่านผู้ฟัง นะครับไม่ได้เยอะอย่างที่เราคิดกันนะครับท่านผู้ฟังอาจจะทดลองดูก็ได้นะครับเอาแก้วน้ำที่พวกเราใช้ดื่มกันตามปกติแล้วก็ไปซื้อน้ำซึ่งเรารู้ความจุแน่นอนนะครับน้ำดื่มที่มีความจุข้างขวดบอกไว้เลยว่าหกร้อยซีซี เจ็ดร้อยซีซีก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็มารินใส่แก้วดู ว่าจะได้ทั้งหมดเนี่ยกี่แก้วนะครับสำหรับขวดน้ำดื่มหนึ่งขวดซึ่งรู้ความจุแน่นอนว่าหกร้อยหรือเจ็ดร้อยซีซีนะครับเราจะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยแก้วหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะได้ประมาณสักไม่ถึงสองร้อยซีซี นะครับอย่างเช่นน้ำดื่ม หนึ่งขวดนี่นะครับเติมแก้วน้ำเนี่ยนะครับจะได้อยู่ประมาณสามแก้วหรือเต็มที่ก็สี่แก้วนั่นก็คือแก้วหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้แหละครับหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีเต็มที่ก็ไม่เกินสองร้อยซีซีเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เราดื่มวันละแปดแก้วนี่นะครับมันก็ยังได้แค่ประมาณลิตรครึ่งเท่านั้นเอง นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็มีงานวิจัยกันนะครับ โดยคณะนักวิทยาศาสตร์นานาชาติได้ตีพิมพ์ผลการศึกษานะครับลงในวารสาร Science หลังจากทำการทดลองขนาดใหญ่กับกลุ่มตัวอย่าง ห้าพันหกร้อยสี่ คนใน ยี่สิบสาม ประเทศ โดยกลุ่มตัวอย่างนี้ครอบคลุมคนทุกเพศทุกวัยตั้งแต่อายุ เก้า ขวบไปจนถึง เก้าสิบ ปี นะครับผลปรากฏว่าพบว่าคนเราต้องการน้ำเนี่ยในปริมาณที่แตกต่างหลากหลายกันมากเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็ต้องการน้ำดื่มกันที่ประมาณลิตรครึ่งถึง หนึ่งจุดแปด ลิตรเท่านั้นเองนะครับเนื่องจากว่าเราได้รับน้ำจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยเรียกว่าประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับของ ร่างกายที่เราต้องการ นะครับซึ่งศาสตราจารย์โยสุเกะยามาดะหนึ่งในทีมผู้วิจัยนะครับจากสถาบันนวัตกรรมชีวการแพทย์แห่งชาติญี่ปุ่น นะครับก็ได้กล่าวอธิบายว่า คำแนะนำต่างๆนี่นะครับมันก็เป็นปริมาณที่เรียกว่าเป็นตัวเลขที่สืบเนื่องกันมานะครับ แล้วก็ไม่ได้มี ตัวเลขที่มีการศึกษาเป็นวิทยาศาสตร์กันมาล่วงหน้านะครับแต่ว่าอย่างน้อยตอนนี้นะครับก็มี คำแนะนำจาก การเป็นวิทยาศาสตร์มาแล้วนะครับว่าคนเราต้องการดื่มน้ำเนี่ยไม่เท่ากัน นะครับเรื่องของแปดแก้วหรือสองลิตรเนี่ยมันไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่มีวิทยาศาสตร์หลักฐานทางวิทยาศาสตร์มารองรับนะครับแล้วก็เป็นไปได้ว่าผู้ที่ให้คำแนะนำดังกล่าวเนี่ยไม่ได้คำนึงถึงปริมาณน้ำจำนวนมากที่ร่างกายเราได้รับจากอาหารอยู่ก่อนแล้ว